รรคที่มาจากอุดมการณ์ไม่มีใครเข้ามาเสี่ยงแล้วครับมารับเงินพันล้านพันห้าร้อยล้านสองพันล้านเหมือนกับสสแก่ๆคนหนึ่งของพรรคเพื่อไทยที่บอกเฮ้ยอนุทินรับงานนี้ต้องใช้เงิน สองพัน ล้านถึงเป็นนายกได้ไม่มีนะครับแบบที่คุณอนุทินบอกสสพรรคเพื่อไทยอย่าไปคิดว่า คนอื่นเขาจะทำเหมือนตัวเอง นะครับคุณอนุทินเนี่ยนายกคนใหม่เนี่ยแกพูดดีนะแกพูดสั้นๆง่ายๆ อย่าไปคิดว่าคนอื่นเขาจะทำเหมือนตัวเองเนี่ยสสแก่ๆคนหนึ่งก็ชอบเป่าแคนบ้าง ชอบแต่งกลอนอะไรบ้างนะเอาใจนายใหญ่นะ ไอ้คนนั้นนะ นะครับบอกว่าอนุทินเนี่ยใช้เงิน พันห้าร้อยล้านสอง สองพันล้านเนี่ย นะครับในการที่จะทำให้ตัวเองได้เป็นนายกโอ้โหคุณเวลาจะกล่าวหาใครนะอย่าไปเลื่อนลอย นะถ้าคุณมีหลักฐานเนี่ยคุณไปแจ้งความจับเลยไปปปชเลยนะครับอย่าไปตีกินแบบง่ายๆนะมันดูกระจอก ฝากไปถึงสสแก่ๆคนนั้นนะมันดูกระจอก นะครับอายุก็เยอะแล้วนะทำอะไรก็ นะต้องคิดหน่อยนะครับมันดูกระจอกอะนะครับนะกล่าวหาใครเขาเนี่ยโอ้เป็นนายกต้องใช้ สองพัน ล้าน หนึ่งพันห้าร้อย ล้านเนี่ยคุณมีหลักฐานมันกระจอก กล่าวหากันกลางสภาถือว่ามีเอกสิทธิ์คุ้มครองไม่โดนฟ้องหมิ่นประมาท นะครับแต่มันดูกระจอกนะครับเพราะนั้นถ้าจะกล่าวหาเขาเนี่ยคุณไปเอาหลักฐานมานะไอ้คนแก่ๆชอบแต่งกลอนด่าพรรคส้ม นะตอนนี้เป็นไง นะครับพรรคก็กลายเป็นพรรคผีหัวขาด นายใหญ่ก็ขึ้นเครื่องบินไปแล้วดูไบแล้ว นะไม่รู้จะกลับมาหรือเปล่าหลายๆคนมองก็ว่าคงจะไม่กลับแล้ว อาจจะหาหมอเดี๋ยวมีใบรับรองแพทย์กระดูกไม่ดีนะไปมาไปหาหมอกระดูกก็คงจะรักษากันยาวคง ไม่รู้จะกลับมาหรือเปล่า สถานการณ์ตอนนี้ตระกูลชินวัตรเนี่ยมันก็จบสิ้นแล้ว นะครับนะก็จบสิ้นแล้วตระกูลชินก็คือหมดยุคแล้วนะเอ่อไปยุคของสีน้ำเงิน จบบริบูรณ์ยิ่งถ้าเกิดวันที่เก้ากันยาเนี่ยติดคุกคดีไอ้ชั้นสิบสี่ก็จบบริบูรณ์เลย นะครับอ่าใครใครดูหนังไหมมีหลายๆตอนตอนสุดท้าย เอ็นเกมจบบริบูรณ์คือตอนนี้ก็ นะครับชินวัตรก็จบแล้วเรียบร้อย ใครจะวิเคราะห์วิจารณ์ว่าจะมีนั่นมีนี่อะไรผมบอกนะในสายตาผมนะจบแล้ว นะครับไม่ต้องไปสร้างคอนทงคอนเทนต์จบแล้วมันจบแล้วนาย ไม่เหลืออะไรลูกเลิกก็โดนปลด นะครับลูกน้องเก่าก็โดนปลด นายกสองคนก็โดนศาลสั่งปลดมันจบแล้วไม่มีอะไรแล้วมันจบชื่อเสียงเกียรติยศเรตติ้งอะไรจบแล้วไม่มีแล้ว นะครับลูกน้องก็เป็นไงเป็นงูเห่างูเหลือมกันหมดแล้ววันนี้เก้าคนงูเห่า นะไปอยู่กับคุณอนุทินหมดแล้ว รวมไทยสร้างชาติทั้งพรรคเลยครับ สามสิบสามเสียงรวมไทยสร้างชาติ นะครับไม่โหวตให้ชัยเกษมเลยแม้แต่คนเดียวโหวตให้อนุทินทั้งหมดสามสิบสามเสียงก็แสดงว่ารวมไทยสร้างชาติก็ไปหมด เกลี้ยงเลยนะครับสามสิบสามเสียงยกพรรคเลยครับพรรคของพีรพันธ์พรรคลุงตู่ไม่ไปหมด ใครมันจะมาอยู่เป็นฝ่ายค้านอดอยากปากแห้ง เงินทองก็ไม่มีใช้อำนาจก็ไม่มี เวลาจะกลับต่างจังหวัดก็ต้องให้นายอำเภอผู้ว่ามารับเปิดประตูรถ นะครับนะ เดี๋ยวนี้พรรคการเมืองเนี่ย นะครับส่วนใหญ่แล้วอยากจะเป็นรัฐบาลมันค้านไม่เป็น อยากเป็นรัฐบาลค้านไม่เป็นเพราะนั้นในรวมไทยสร้างชาติของลุงตู่เนี่ย พีรพันธ์เนี่ยก็นะสามสิบสามเสียง เห็นเงียบๆไปไงกินเรียบ เพราะฉะนั้นเนี่ยเรื่องการบ้านการเมืองเนี่ยเขามองเลยว่าชินวัตรทักษิณมันหมดสภาพแล้ว นะครับมันหมดสภาพแล้วเขาถึงไปทางอื่นแล้วแล้วก็มีนักวิเคราะห์วิจารณ์บอกโอ้ยทักษิณยังไม่สิ้นฤทธิ์จบแล้วครับ นะครับเท่าที่ผมคุยกับนักการเมืองแม้กระทั่งในเพื่อไทยเนี่ยมันจบแล้วไปหมดแล้วไม่มีใครเหลือหรอกไอ้พวกที่นั่งนั่งอยู่ก็รอจังหวะ นะรอจังหวะนะส่วนหนึ่งก็ไปอยู่กับลุงป้อม อย่างที่ผมเรียนให้ทราบอีกส่วนหนึ่งก็ไปอยู่กับน้ำเงินอยู่กับอนุทิน โดยเฉพาะทางภาคใต้เนี่ยผมว่าบานเนี่ยต่อไปพวกประชาธิปัตย์พวกอะไรต่างๆก็ไปอยู่กับอนุทินหมด เพราะว่าภาคใต้อนาคตประชาธิปัตย์ก็จะล่อยหลอไปเนี่ยวันนี้ก็มีคนเนี่ยรองหัวหน้าพรรคหรืออะไรก็ลาออกแล้วก็มานั่งรัฐมนตรี นะครับนะมัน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 จบแล้วทุกอย่างอะนะ อนาคตการเลือกตั้งอีกสองปีอ่าอ่าอะไรอ่าเลือกตั้งอีกสี่เดือนเนี่ย นะครับ พรรคที่จะมาแรงๆก็คือพรรคส้มอันดับหนึ่ง นะครับคะแนนเสียงก็เยอะอ่าร้อยสี่สิบสามก็อาจจะเพิ่มไปอีกสักร้อยหนึ่ง นะครับเป็นสองร้อยกว่าหรือสองร้อยนะแล้วเสร็จแล้วก็พรรคที่จะมาแรงๆ ก็จะเป็นพรรคอ่าภูมิใจไทย นะครับนะก็จะได้คะแนนเสียงทางภาคอีสานภาคใต้เพิ่ม นอกนั้นก็พรรคเพื่อไทยอาจจะผมว่าไม่ถึงห้าสิบ นะครับแล้วมันก็จะลดลงไปเรื่อยๆ นะไอ้พวกที่เหลือๆอยู่เท่าที่ผมได้มีโอกาสได้คุยก็คือพวกนี้ก็รอจังหวะ นะครับรอจังหวะ นะดูที่ว่า พอมีการเลือกนายกอนุทินใหม่แล้วเนี่ย นะแล้วก็กระแสทางอีสานหรือต่างจังหวัดในพื้นที่มันจะไปไหวไหมถ้าไม่ไหวเขาก็ย้ายไปอยู่น้ำเงินไปอยู่ลุงป้อม นะครับนะแล้วก็ไปอยู่กับผู้กองธรรมนัส นะครับแค่นี้ก็จบแล้วนะก็คือว่าผมบอกเลยเพื่อไทยเนี่ยมันไม่มันมันยากแล้วตอนนี้มันจบแล้ว นะครับสิ้นแล้ว นะครับอันนี้ก็เรียนให้ทราบว่าสถานการณ์บ้านเมืองตอนนี้เป็นอย่างนี้ นะครับนะเออนะฮะแม้กระทั่งเฉลิมอยู่บำรุง คนเก่าคนแก่ของพรรคเพื่อไทยยังยกมือสวนมติพรรคเลย ลูกชายครับวันอยู่บำรุงยังบอกเลยครับให้เพื่อไทยขับพ่อเฉลิมออกจากพรรคด้วยคือมันไม่มีใครเอาแล้ว นะครับคนที่เป็นใหญ่เป็นโตอยู่ในพรรคเพื่อไทยก็เป็นคนสนิทของนายใหญ่จันทร์ส่องหล้าทั้งนั้นนะสสไอ้พวกนั้นก็ไม่ได้มีโอกาสได้เติบได้โตมีแต่คนใกล้ตัวใกล้ชิดทั้งนั้นแหละ จบแล้วครับบารมีไม่มีแล้วจบแล้ว นะครับเนี่ยเฉลิมก็ไปแสดงความยินดีหมดแล้วจบ อ่า นะครับจบแล้ว สิ่งที่น่าสนใจในรัฐบาลของอคุณอนุทินนะ นะครับคือนายรัฐมนตรีคนนอกที่น่าสนใจก็คือนะอดีตผู้ว่า แบงก์ชาติ นะครับก็จะมานั่งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังมันก็หน้าตาก็ดีสี่เดือนก็ดีแล้วครับนะ ก็จะมี อดีตผู้ว่าแบงก์ชาตินะครับก็แนวโน้มว่าจะ มานั่งรัฐมนตรีคลังคนเก่งๆด้านด้านคลังด้านพลังงานอะไรต่างๆเขาก็เตรียมคนเข้าไว้แล้ว นะครับคนเก่งๆทั้งนั้นนะ นะครับมาดูแลด้านเศรษฐกิจก็เอาผู้อดีตผู้ว่าอะไรสุทธิวาฒนฤพุทธอืมนะครับเอาคนเก่งๆมาเชื่อสิสี่เดือนเนี่ยเขาต้องสร้างสร้างภาพสร้างราคาอยู่แล้ว นะ นะครับอืม นะชื่อคุณอะไรสุทธิวาฒนฤพุทธเนี่ยนะครับนะใครจำชื่อได้บ้างก็จะเอาผู้ว่าแบงค์ชาติ นะครับที่มีโปรไฟล์มีอะไรดีนะครับนะฮะนะครับนะก็ ก็มาดูแลด้านการคลังเอามืออาชีพอ่ะไม่เอาพวกสสพวกอะไรมาเป็นเอามืออาชีพเลยนะด้านการพาณิชย์ นะครับนะแล้วก็ด้านอะไรด้านนะ ด้านค้าขายด้านอะไรต่างเนี่ยเขาจะเอามืออาชีพมาหมดพลังพลังงานต่างๆนะคอยดูนะ นะครับอืม นะฮะนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยอันนี้สิ่งที่จะเกิดขึ้น นะครับนะ นะฮะเข้าใจนะอืม อืมนะครับ คะแนนเสียงวันนี้ก็โอ้โหเหลือเฟือเหลือใช้อะนะฮะไปดูเนี่ยโอ้คะแนนเกินคาดตอนแรกเขาคิดว่า นะครับนะเขาคิดว่าอะไรน่าจะได้สักสองร้อยแปดสิบกว่าปาเข้าไปสามร้อยเท่าไหร่ครับสิบเอ็ดมั้งอืม นะปลาปลาเข้าไปฮะ นะเออนะสามร้อยสิบเอ็ดงูเห่าเพื่อไทยเก้า นะครับเนี่ยสามร้อยสิบเอ็ดกับร้อยห้าสิบสองห่างกันเท่าตัว จบแล้วมันไม่มีแล้วชินวัตรจบแล้วหมดบารมีหมดอะไรต่างๆแล้วสังคมไม่ให้โอกาสเพราะอะไร นะชนะเลือกตั้งมาเป็นพรรคลำดับที่สอง นะครับตอนแรกจะจับมือกับส้มทำไปทำมาก็ไปหักหลังส้ม นะครับไปจับมือกับน้ำเงิน นะครับนะพอถึงเวลาจะไปขอร้องให้ส้มมาช่วยส้มก็ไม่เอาแล้วคราวที่แล้วต้องหักหลังกูไป นะครับตบัดสัตว์ไม่รักษาคำพูดกลืนน้ำลายตัวเองอ้างว่าอย่างนั้นอย่างนี้อะไรต่าง นะอ้างว่าน้ำเงินไม่เอาส้มอืมความจริงตัวเองอยากเป็นรัฐบาลก็เลยข้ามขั้วฉีกสัตยาบันฉีก เอ็ม โอ ยู นะครับซึ่งไม่มีสภาพบังคับ แตกต่างจากส้มกับน้ำเงินที่เขาทำกันเนี่ยมันมีสภาพบังคับเขาเรียกว่า เอ็ม โอ เอ ย่อมาจากบันทึกอ่าอ่าก็ไปเลยข้อตกลง นะ M M O M M O A คือข้อตกลง A คือ agreement มีมีสภาพบังคับแต่ เอ็ม โอ ยู ไม่มีสภาพบังคับ นะครับอันนี้ก็มีสภาพบังคับเลยคุณจะต้องทำการยุบสภาภายในสี่เดือนถ้าคุณไม่ยุบก็มีสภาพบังคับเดี๋ยวเขาก็จะจัดการคุณ นะครับ นะ